สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกประดิษฐ์จากกลีบกระพุ้งกันนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะประกอบไปด้วยใบตอง แม็ก ลวดเบอร์สิบแปด แล้วก็แม่แบบรูปดอกบัวตูมนะคะ เริ่มจากการตัดใบตอง เตรียมไว้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในวันนี้ใช้ขนาดความกว้าง สาม เซนติเมตร และความยาว หก เซนติเมตร หรือปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ ถ้าอยากได้งานที่ละเอียดขึ้น ก็ตัดให้ขนาดเล็กลงได้เลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมใบตองส่วนของแม่แบบ โดยวาดรูปทรงดอกบัวตูมในกระดาษแข็ง ตัดเตรียมไว้ ฉีกใบตอง ความกว้างยาวของใบตอง ฉีกตามขนาดของแม่พิมพ์กระดาษเลยค่ะ นำใบตองที่ฉีกไว้ มาวางให้เส้นใบขวางกัน และนำแม่พิมพ์กระดาษมาทาบ จากนั้นตัดตามรอย แบบนี้เลยนะคะ นำแบบที่ตัดแล้วสักสองชิ้น มาแม็กติดกันให้แน่น ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ นำลวดมาโค้งเป็นรูปตัว ยู และพันส่วนปลายเข้าหากัน เพื่อใช้เป็นแกนของเย็บแบบ นำพิมพ์ใบตองมาประกบหน้าหลัง และเย็บติดกันให้แน่น แบบนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการหั่นใบตองส่วนที่มีสีซีดเข้าหาตัวนะคะ จากนั้นพับมุมด้านขวามือตั้งฉากลงมา และพับด้านซ้ายทับลงมา ยกปลายด้านขวากระพุ้งขึ้นมาทับด้านซ้าย ก็จะได้กลีบกระพุ้งแบบนี้ค่ะเสร็จหนึ่งกลีบ ก็เย็บติดเข้ากับแม่แบบนะคะ ลองมากระพุ้งกันใหม่อีกรอบค่ะ พับด้านขวา พับด้านซ้าย และก็กระพุ้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วางเรียงกลีบไปทีละแถว แต่ละแถววางสลับวางกัน จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำจนเต็มแม่แบบเลยค่ะ ในการวางกลีบชั้นใหม่ ให้วางเกยขึ้นไปบนกลีบชั้นก่อนหน้าเล็กน้อยนะคะ เย็บแบบจะได้ดูนูนสวยงาม เย็บแบบเป็นงานใบตองที่นำมาประดับบายศรี พานไหว้ครู กระทง หรืองานไทยใบตองต่างๆ ในวันนี้เราจะนำมาประกอบเป็นดอกไม้ สามารถนำไปจัดแจกัน หรือประกอบกับพวงมาลัย ก็สวยงามดีค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจึงจะทำเย็บแบบจำนวนสามชิ้นนะคะ เพื่อประกอบกันให้เป็นดอกไม้ค่ะ เมื่อทำครบทั้งสามชิ้นแล้ว ก็นำเย็บแบบทั้งสามชิ้นมาประกอบกัน โดยหันหน้าเข้าหากัน นำเชือกหรือลวดมามัดรวมกันให้แน่น หาดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ มาใส่ตรงกลางเพื่อให้เป็นเกสร ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์จากเย็บแบบกลีบกระพุ้งของเรา ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มาก หาได้จากบริเวณบ้านเลยค่ะ นำมาจัดแจกันแบบนี้ ก็สวยงามดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ